วันนี้ครับผมมารับประทานอาหารที่สยามสแควร์วันครับมีร้านแนวเกาหลีร้านหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมากเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยคือพี่เบียร์ครับซึ่งเป็นพี่ชายของศิลปินเกาหลีสุดฮอตแบมแบมครับผมวันนี้เนี่ยผมกำลังรอคู่รักคู่หนึ่งอยู่เดี๋ยวเรารอเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi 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 Hi
เอ็น
Hi เรารักกันมานานแล้วนะโฟกนะ
สุดครับ
เราคบกันมากี่ปีแล้ววะโฟก
โอ้ย21 ปีได้
21เลยเหรอมึงคบตั้งแต่มึงยังไม่เกิดเลยเหรอโฟกซึ่งวันนี้ขอถามหน่อยได้ไหมมึงมาในธีมอะไรกันเนี่ยมึงเสร็จ อันนี้ใครเป็นคนเลือกชุด
พลอยเลือกหมดเลย
พลอยเหรอ คือมันมีฮู้ดแดงผมสีทอง
กางเกงสีดำ
กางเกงดำรองเท้า
รองเท้าสีชมพู
สีชมพูแล้วมันใส่เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย วันนี้มึงใส่กางเกงในสีอะไร
ใส่สีดำ
วันนี้ใส่สีดำใช่ไหม
แล้วจะไปถามปอยสิบ้าเลยนะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
เฮ้ย ขี้โม
มันเป็นบุฟเฟ่ต์
ขี้โมขี้โม
ไปว่าเขา
ขี้โม ฟอยฟอยฟอยมายืนข้างๆโฟกหน่อยดิ เดี๋ยวทุกคนดู เบลเวอร์
ก็หากันไม่เจอ นี่ไปทำสีผมมาสีเดียวกัน
นี่ อันนี้ปกติเนี่ยสองคนนี้เขาจะทำ channel คู่กันแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ตามนี้นะครับ
ไอ้ รู้จักร้าน Kimju ไหมครับ
อยู่ตรง ชั้นห้า
ใช่อันนี้ชั้นอะไรอ่ะ
ในชั้นห้า
เออเออน่าจะชั้น น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน
Baby Shark จักวันนี้แบมแบมเข้าร้านด้วยนี่ Kimju อ่ะ
ใช่
เข้าจริงๆเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอแบมแบมGOT7นะครับ
แบมมากับมาร์ค GOT7 ด้วยวันนี้
ใช่เพราะว่าสองคนนี้มีอีเวนต์คู่กันนะครับร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
บูเดชิเก
บูเต อาเจอแล้วบูเด จิเกเอาไอ้สัสมันคือร้านที่กูบอกว่าขี้โมขี้โมนี่หว่า
เออ เป็นไรใช่
ตัวเองร้านนี้อร่อยหรือเปล่า
อร่อยมากค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีค่ะ
ตะกี้เราวนมาแล้วรอบนึงอ่ะเราว่าจะเข้าแล้วแต่เธอเสียงดังเราก็เลยไม่เข้าอันนี้เป็นร้านของพี่ชายแบมแบมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน
บูเดชิเก
บูเดชิเก by Kimju นะครับทุกคน
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแบมแบมอยู่ในห้องนี้ด้วยนี่เร็ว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 นั่นไงไอ้โฟกนั่นไงถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวไปขอถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอมาร์กกับแบมแบมให้หน่อยแอบถ่ายอย่าให้เขารู้นะอย่าให้เขารู้
กับมาร์ค GOT7 ด้วย พี่ว่าน่ากินอ่ะ แต่อะไรไม่
안녕하세 요
อาโนเซโอ
แบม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 เดสกะ
เอามาเกติกาภาษาญี่ปุ่น
저는 뱀뱀입니다
เจอเน่นมากิมิดา
ก็อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากคนในร้านแล้วกันนะครับ ว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับอ่ะ มีต้นไม้ด้วย นี่นะฮะทุกคน นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับอะไรกันอ่ะตุ๊ดเด็กวันดี <laughs> วันนี้เราก็มา5คนนะฮะมากับพี่เก๋นะครับ แล้วก็น้องผักกาดด้วย นะฮะ เอาไม่ทักทายกล้องเลยโอ้โหมารยาท แย่มาก หมาย1 2 3 action ปกติเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอครับ
เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม
ไอ้ยา
พี่อูโสดไหมครับ
เอาจริงๆก็ โสดมาหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งใจทำงานไปอย่าง
เฮ้ย นึกดี
ครับ เหมือนพอแบบว่าอัดกัน3คนแล้วเหมือนกูเป็นส่วนเกิน
มีเมนูมี 2 ราคานะคะ มี 448 กับ 548 นะคะ ตัว 548 ตัวนี้จะคือชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่จะได้ปูแซลมอนออสเตรเลีย แล้วก็เนื้อเซอร์ลอยเพิ่มมานะคะ
เราได้548เว้ยเพราะว่าแต่ว่าของมึงอาจจะ448เพราะหน้าตามึงไม่ผ่านเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
548นี่เขาบอกต้องหล่อมาก
จริงอ่ะ
ไม่จริง
ร้านเรานะคะมีน้ำซุป4อย่างนะคะ ตัวนี้เลยค่ะมีน้ำซุปบูเดซุปต้มแซ่บซุปดำแล้วก็ไก่ตุ๋นนะคะ
อ๋อ
บูเดชิเก by กิม
เขาจะบอกนี้นานแล้วมีชื่อร้าน
โอเค
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคือ
บีมันตกกล้องอ่ะบีตก
เขากำลังตกลงวิธีเปิดรายการกันอยู่ไหมทุกคน เข้าใช่ไหม
อ่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบูเดชิเก by @Kimju นะคะ
ใช่ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับพี่อูจุนโคตรคูล
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีเลย
เซอร์ไพรส์ไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ
อูจุนนะครับผมเราสั่งน้ำซุป
น้ำซุป
บูเดจิเกก็คือชื่อร้านเลยนั่นคือน้ำซุปนี้จะเป็นแนวกิมจิ แล้วก็ต้มยำกุ้งแบบไทย เคยไปเดินแบบพวกจตุจักรไหมแล้วเจอกุ้งแม่น้ำอ่ะ6ตัว800อ่ะมึง
จริงไหมเนี่ย
วันนี้800คูณ2 1,600วันนี้กูจะกิน12ตัว1,600ต้องเป็นของกู คุ้มคุ้ม เอาสีอะไรดีอ่ะ
นี่ไปกับพี่โฟคู่กัน
สีเดียวกันอีกแล้ว
พี่โอสีแดงไหม
สีแดงแล้วกันนะสีแดงน่าจะสวยแบบร้าน
น่ารักอ่ะ
แล้วผ้ากันเปื้อนนี่มันจะมีข้อความด้วยนะ เขียนว่าอะไรอ่ะไม่มีความสวยให้หลงไหล มีแต่ความจันไรให้หลงรัก อ้าวมันเหมาะกับมึงอยู่นะ ถ้ายังรู้สึกอยู่เพียงฝ่ายเดียวแบบนี้ มันก็ไม่ต่างจากการบอกเลิกตอนนี้หรอกอะไรดึงดราม่าทำไมวะ
ตอนนี้หรอกนะ
ชีวิตผมไม่ดราม่านะทุกคน
อ่ะกล่องขาวอ่ะบีอ่ะ
อ่านเลย
รักคือการให้เธอมาเจอกับฉันให้เราได้ผูกพันเพื่อมีกันตลอดไป
โอเคเดี๋ยวเราไปตักอ่ะ 안녕하세요
ออซอ
เอาอซอแปลว่าอะไร
เชิญเข้ามา
ยินดีต้อนรับ
อ๋อยินดีต้อนรับคืออซออาเซโยเดี๋ยวเราไปตักอาหารกันดีกว่า
อ๋อเราเดินไปตักอาหารกันเหรอ
อ่ะ
เอ้าเราต้องเดินไปตักอาหารกันเองเหรอ
ใช่ผมจะพาทุกคนไปดูเมนูที่ ขอบคุณครับตัวเอง
สวยนิดนึง
เอาไหมฮะโซนนี้จะเป็นโซนของทานเล่นนะครับกรุบกริบไม่ว่าจะเป็นต็อกโบกี ซูชิ รวมไปถึงโอเด้งชีสก็จะเป็นแนวเกาหลีนะฮะหลักการในการสั่งก็เราจะต้องมีไอ้เบอร์โต๊ะเรานะเอามาวางไว้ว่าเราจะเอาอะไรตามจำนวนที่เราอยากได้ใช่ไหมครับใช่ครับ เดาถูกด้วยเว้ย อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่าเกาหลีนะฮะ ง่ายๆน้องฟอยกับโฟกเขากำลัง เลือกกันอยู่ก็จะเป็นอาหารจิปาถะเห็ดผักนู่นนี่นั่นใช่ไหมที่เราเห็นกันอยู่ด้านขวา รวมไปถึงพวกเนื้อต่างๆนะครับที่อยู่ทางด้านซ้าย
กินอะไรคะมีไอ้เต้าหู้
ดูดิ เฮ้ยมันใหญ่ไปอะบางทีมันใหญ่อะไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้
อุ๊ยยังไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้เมนูแรกที่ผมจะนำเสนอนะฮะก็คือไก่ทัดคันจองเว้ยมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะมีซูชิ
ใช่
นะฮะรวมถึงต๊อกโบกี เราโอ้โหน่ารักมากมึงเสื้อดำ
คนเกาหลีหรือเปล่า
โอ้โหกูรู้นะมึงกลัวพลอยด่าใช่ไหมมึงก็เลยทำเนียนทำเป็นนิ่ง
กินอันไหน
กูจะกินไก่ทักกันจองป้อนหน่อยดิตัวเอง
โอ้มันอ้าว
ตาเอ๋
ปูอะไร
อันนี้คือปูม้าไง
ปูม้า ปูม้านี่เซ็กซี่ปูม้าปูม้าปูม้า
หอยแมงภู่ก็เซ็กซี่นะ
ทำไมอ่ะ
แมงภู่ น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเอาไว้กินกับเนื้อวัวน้ำจิ้มเอาไว้แบบพวกถั่วเดี๋ยวถั่วอะไรเงี้ยฮะ
อร่อยไหมพี่
ยังไม่ได้กินเลยครับ ผมบอกว่าข้าวนี้เนี่ยทำมาจากช้างเพราะอะไรวะโฟก
มันมีงาครับอย่าเพิ่งเงียบสิไม่ทำแล้ว
โอเคตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับเจ้าของร้านอยู่นั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราต้อง ไปขอบคุณเขาหน่อยไหมแล้วจะออกยังไงวะ
โอ้ยังไง
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ให้มา ลองรับประทานอาหารคนเต็มร้านจริงๆพี่
ยินดีเลยครับ
แน่นอนเฮ้ยหน้าเหมือนพี่สนเลยอ่ะเคยมีคนทักป่ะ
ไม่ดูเยอะเกิน จริงเหรอ มี
ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะพี่สน
เอาคุณครับ
เก็บไว้มาชิมอีก
นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ นี่เลยตลอดทริปขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมไปกินไอติมแล้วก็เสร็จแล้ว โอเคครับอันนี้ก็เขารีวิวไอติมกันเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กระดิ่งด้วยโอเคปะงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย
มี
อยากจะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยพวกเราซ้อมกันแค่15 นาทีเองนะคะ ซ้อมเร็วกว่าเพลงผู้ชายอีกอะ